สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ สิบ รถยนต์เกียร์อัตโนมัติราคาถูกที่สุดในไทย อันดับที่หนึ่ง Suzuki Celerio รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล วงเล็บ ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์แรงเต็มพลัง โดยเครื่องยนต์ เค หนึ่งศูนย์ บี สิบสอง วาล์ว ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการเผาไหม้สมบูรณ์แบบ ให้สัมผัสที่นุ่มนวลขณะขับขี่ พร้อมประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่สอง Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง เจ Eco ราคาประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี Dual วี วี ที ไอ สี่สูบ ดี โอ เอส ซี ให้อัตราการเร่งด้วยเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร ประหยัดพลังงาน ให้อัตราการเร่งสูงสุด หกสิบสาม กิโลวัตต์ ที่ หกพัน รอบต่อวินาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันขีดเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อวินาที เป็นอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อันดับที่สาม Mitsubishi Mirage รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ วงเล็บ ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท เครื่องยนต์เบนซิน ดี โอ เอส ซี เอ็ม ไอ วี อี ซี หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันขีดเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที พร้อมระบบวาล์วแปรผันด้าน ไอ ดี เอ็ม ไอ วี อี ซี ช่วยให้เครื่องยนต์มีแรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ ทำให้เครื่องยนต์มีอัตราเร่งดีเยี่ยม ให้การเผาไหม้หมดจด ลดมลพิษ รักษาสิ่งแวดล้อม อันดับที่สี่ Suzuki Swift รุ่น หนึ่งจุดสอง จี เอ วงเล็บ ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท พร้อมด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผัน ทิ้งไอดีและไอเสีย ให้จังหวะในการทำงานของวาล์วเหมาะสมที่สุด กับสภาพการขับขี่ จึงสามารถให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น และลดมลพิษได้มากขึ้นเช่นกัน อันดับที่ ห้า เอ็ม จี ทรี รุ่น หนึ่งจุดห้าสี่ ราคาประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี โอ เอส ซี วี ที ไอ ขีด ที อี ซี เอช สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยหก แรงม้า ประหยัดน้ำมัน โดยระบบวาล์วแปรผันคู่ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ประหยัดกว่า ก็สนุกกว่า ขับเคลื่อนทุกความท้าทาย อันดับที่ หก นิสสันมาร์ช รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่งสอง ดี อี สาม สูบ แถวเรียง ดี โอ เอส ซี เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ดี อี สาม สูบ แถวเรียง ดี โอ เอส ซี นิสสันมาร์ช รถยนต์อีโคคาร์ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที ลดแรงเสียดทาน ให้อัตราเร่งดี พร้อมแรงบิดสูง ในรอบเครื่องยนต์ต่ำ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ปล่อยมลพิษน้อยกว่า อันดับที่ เจ็ด Mitsubishi Attrage รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ วงเล็บ ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท พร้อมขุมกำลังขนาด ดี โอ เอส ซี เอ็ม ไอ วี อี ซี หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ สิบสอง วาล์ว กำลังสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันขีดเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้อัตราการเร่งอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว อันดับที่ แปด Honda Brio รุ่น หนึ่งจุดสอง วี ซี วี ที ราคาประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ เอส โอ เอส ซี ไอ ขีด วี ที อี ซี หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว กำลังสูงสุด เก้าสิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันขีดเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที พร้อมขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ซี วี ที อัตโนมัติ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่ เก้า Nissan Almera รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ให้ความประหยัดน้ำมัน สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่ สิบ Honda Brio Amaze รุ่น หนึ่งจุดสอง วี ซี วี ที ราคาประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ ไอ ขีด วี ที อี ซี หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ เก้าสิบ แรงม้า และประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมกับ อีโคคาร์ หรือรถรักโลก สุขทั้งคนขับ สุขทั้งโลก นี่แหละคือชีวิต Honda บริษัทผลิตรถยนต์ส่วนบุคคลยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของโลก ที่จะสร้างสรรค์รถยนต์รักโลกให้มากยิ่งขึ้น อย่าง Brio Amaze ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง สิบ รถยนต์เกียร์อัตโนมัติราคาถูกที่สุดในไทย ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ